เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าจริงๆแล้วคายเป็นพี่ที่ดีหรือเปล่า กลุ่มแฟนคลับ South Park Thailand ที่เงียบเหงาที่สุด ถ้าเกิดคุณเหงาวันนี้กลุ่ม South Park Thailand เหงากว่าคุณอีกอย่างแรกเลยคนต้องขอขอบคุณ fan art จากน้องไอนะครับ ภาพก็ได้ตัดมาที่สแกนนะครับกำลังเดินมาบอกคายว่าเฮ้ยคายแล้วก็รีบบีบพวกเขานะเว้ยคายก็งงเฮ้ยอยู่ใครวะสแกนก็เลยอธิบายให้คายฟังนะครับว่าตอนนี้สแกนรู้แล้วว่าวิธีบิดเนี่ยคืออะไรสแกนเลยบอกกับคายไปว่าไอ้วิธีบิดเนี่ยมันคือการที่จะสับกระจูออกไปหมดเลยพอคายรู้อย่างนั้นคายก็ทำท่าทางอึ้งไปแต่แป๊บนึงแล้วคายก็รวบรวมสติแล้วก็พูดออกมาว่าสับดินสอนะนายแน่ใจใช่ไหมว่าพวกเขาจะสับดินสอน้องชายของฉันจริงๆสแกนก็ตอบกับคายไปว่าใช่แล้วเพื่อนมันคือประเพณีของชาวยิวและเราเรียกประเพณีนี้ว่าการขีบเอริกก็บอกว่าโหการขีบนี่มันไม่เจ๋งเลยนะคายก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อกับสแกนนะครับคายเลยบอกกับสแกนไปว่าไม่จริงเว้ยพ่อแม่ของฉันไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกสแกนเลยบอกว่าระหว่างทางที่ฉันกำลังหาคำตอบเรื่องนี้ฉันถามผู้ชายห้าคนที่เป็นชาวยิวเนี่ยแล้วผู้ชายห้าคนที่เป็นชาวยิวเขาก็ตอบเหมือนกันหมดเลยว่าเด็กที่เกิดใหม่ของชาวยิวทุกคนก็ต้องผ่านการขีบมาก่อน แล้วพวกเขาก็ทำให้มันกลายเป็นปาร์ตี้แล้วก็เรียกปาร์ตี้นี้ว่าปาร์ตี้บิสแต่พอเอริกได้ยินอย่างนั้นเอริกก็ทำท่าคามมานิดนึงครับแล้วคายก็บอกไม่เชื่อจะไม่ทางเชื่อเรื่องนี้เด็ดขาดเลยแล้วฉันก็จะเอาเรื่องนี้ไปถามพ่อแม่ของฉันคราวนี้แก๊งเด็กสี่จตุรเทพก็ได้เดินทางมาหาพ่อแม่ของคายนะครับแล้วก็ได้ถามตรงๆเลยครับว่าเอ้ยพ่อแม่เออสรุปแล้วงานวันเกิดไอซ์เนี่ยคือจะมีอะไรกันแน่พ่อกับแม่ของคายนะครับก็ได้ตอบกับคายตรงๆเลยครับว่าจริงๆแล้วงานวันเกิดไอซ์เนี่ยจะมีการขีบเกิดขึ้นแต่ภาพก็จะได้ฉายให้เราเห็นถึงไอซ์นะครับที่กำลังตบมือชอบใจกับงานวันเกิดของตัวเองที่กำลังจะมาถึงนะครับถึงแม้ยังไม่รู้เลยครับว่าไอซ์กำลังจะโดนขีบตามแล้วพ่อแม่ของไอซ์ก็ได้อธิบายไปก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเราจะทำการขีบทันทีหลังจากที่ทารกเกิดแต่ว่าในกรณีของไอซ์เนี่ยพ่อกับแม่ทั้งสองคนนี้ยังพูดไม่ทันจบหรอกครับแต่อยู่ๆพวกแก๊งเด็ดสี่จักรเทพของเราก็เกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นไอรับความจริงไม่ไหวคายเลยรีบวิ่งเข้าห้องนะครับส่วนอีกสามจักรเทพที่เหลือนะครับก็ทำหน้าตาค้านกันใหญ่เลยครับยกเว้นเคนนี่เพราะเคนนี่สวมฮูดอยู่ผมเลยไม่รู้ว่าเคนนี่มันหน้าตาค้านหรือเปล่าสามจตุรเทพที่เหลือนะครับก็ค้านได้ไม่นานแล้วก็ได้เห็นพ่อแม่ของคายนะครับกลายเป็นปีศาจไปแล้วครับดูชั่วร้ายมากกับฉากนี้เคนนี่เกือบถึงกับต้องปิดฮูดอย่างแน่นเลยครับเพราะกลัวจัดเลยเคนนี่แล้วแก๊งสี่จตุรเทพที่เหลือนะครับก็วิ่งหนีกันไปตามระเบียบครับเพราะกลัวพ่อแม่คายเต็มที่เนี่ยจากนั้นภาพได้กลับไปที่ตอนกลางคืนครับก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้คายตัดสินใจที่จะพาน้องชายตัวเองหนีไปครับแล้วคายก็ได้บอกกับเพื่อนๆของเขาไปว่าเฮ้ยนี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะเว้ยว่าพ่อแม่ของฉันนี่กลายเป็นมนุษย์กินคนไปแล้วเลยถามเพื่อนรักของเขาไปว่าเฮ้ยแล้วคายแล้วนายจะไปไหนล่ะคายก็เลยตอบกับสแกนมาว่าฉันน่ะต้องการที่จะปกป้องน้องชายของฉันเพราะฉะนั้นฉันจะต้องรีบไปส่งตัวน้องชายของฉันก่อนที่พ่อแม่ของฉันจะรู้คายได้ก็โดดออกนอกหน้าต่างไปในตอนกลางคืนนะครับแล้วคายก็ได้บอกให้ใครทุกคนเนี่ยโยนตัวน้องชายของเขามาแล้วน้องชายของคายก็หล่นมาที่มือของคายนะครับแล้วคายก็ได้อธิบายแผนให้กับเพื่อนๆของเขาฟังว่าเขาเนี่ยจะหายตัวไปหาที่ซ่อนให้กับน้องชายของเขาแล้วเมื่อคายสามารถหาที่ซ่อนให้กับน้องชายของเขาได้สำเร็จเนี่ยเขาจะซ่อนคายไอไว้แล้วทีเนี้ยก็จะกลับมาที่นี่เพราะฉะนั้นคายเลยฝากเพื่อนๆที่เหลือของเขาให้อยู่เฝ้าบ้านเอาไว้แล้วก็คอยดูลาดเลาไว้ด้วยเอริกที่เห็นอย่างนั้นครับเอริกก็บอกไปว่าไม่เพื่อนฉันจะไม่ได้ทานอยู่บ้านนายในบ้านของนายที่มีพ่อแม่ของนายที่กลายเป็นนักสับดินสอแล้วนะคายก็เลยตอบกลับว่าเฮ้ยเพื่อนใจเย็นแค่สามสิบนาทีขอร้องอยู่ให้ฉันหน่อยสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาแล้วคายก็รีบออกเดินทางนะครับเพื่อไปหาที่ซ่อนของน้องชายของเขาแต่เอริกนี่ในฉากนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยครับนอกจากเอริกจะมีดินสอที่เล็ดแล้วก็ยังมีความใจแคบเป็นต่างหากแล้วเอริกก็ยังดูจะมีความกลัวเรื่องดินสอเป็นพิเศษด้วยแล้วแบบเรื่องแบบถ้าเกิดพูดถึงแบบอยู่ๆใครจะมากัดดินสอ อะไรเงี้ยเอริทมันจะดูกลัวเป็นพิเศษเลย จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาที่ชานชาลาในรถไฟในเมืองเซาปาร์นะครับตอนนี้คายได้พาน้องชายของเขาไอซ์ได้มาที่สถานีนี้นะครับคายได้ถามกับคนขายตั๋วว่าเฮ้ยต่อไปนี่คือรถไฟจะไปที่ไหน คนขายตั๋วก็เลยบอกคายไปว่าสถานีต่อไปที่จะไปคือเนบราสกานะ แล้วคายก็เลยถามไอซ์ไปว่าไอซ์นายอยากไปเนบราสกาหรือเปล่า ไอซ์ก็เลยตอบกับคายไปว่าไม่ฉันไม่ได้อยากไป คายก็บอกกับคนขายตั๋วไปนะครับว่าฉันต้องการตั๋วรถไฟหนึ่งใบสำหรับน้องชายของฉัน คนขายตั๋วก็บอกคายไปว่าฮะนั่นน้องชายของนายเหรอขอโทษนะตอนแรกฉันคิดว่ามันคือถังขยะซะอีกเกิดอะไรขึ้นกับผมบนหัวของน้องชายของนายอ่ะแต่ดูเหมือนกับว่าคายก็จะไม่ตอบนะครับแต่ดูเหมือนกับว่าคนขายตั๋วรถไฟนะครับจะไม่ได้ขายตั๋วให้คายนะครับคายก็บอกเฮ้ยขายให้กูเถอะนะแล้วก็บอกไว้ว่าเนี่ยคือพ่อแม่ของฉันบ้าไปแล้วตอนนี้ฉันต้องรีบพาน้องชายของฉันหนีจากพ่อแม่ของฉันเพราะว่าน้องพ่อแม่ของฉันมันจะเพราะว่าพ่อแม่ของฉันกำลังจะกัดดินสอของน้องชายของฉันไปแล้วเพราะฉะนั้นได้โปรดฉันต้องการที่ซ่อนตัวไว้กับน้องชายของฉันจริงๆแต่ดูเหมือนกับว่าคนขายตั๋วรถไฟยังไงก็จะไม่ยอมขายตั๋วให้กับคายอยู่ดีนะครับคายก็เลยเลือกใช้วิธีสุดท้ายของเขานะครับคายได้เดินพาไอซ์มาแล้วคุยกับไอซ์อย่างจริงจังเลยคายได้บอกกับไอซ์ไปว่าไอซ์ถ้าเกิดว่านายเก็บดินสอของนายเอาไว้อะนายจะต้องขึ้นรถไฟขบวนนี้นะแล้วคายก็ได้ถามไอซ์ว่าไอซ์นายพร้อมสำหรับลูกเตะ baby นะไอซ์ก็บอกไม่เอาลูกเตะ baby เว้ยแต่สุดท้ายคายก็ได้เตะลูกเตะ baby ใส่ไอซ์ไปแล้วครับแล้วไอซ์ก็ปลิวไปเลยฟิวแต่ด้วยความที่ว่าคายชอบเตะน้องชายเป็นอย่างมากครับคายก็บอกเตะรอบเดียวไม่พอเว้ยคายก็เลยเตะคายรอบอีกรอบอีกรอบนะครับแล้วบอกแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวหยอดครับหยอดจนมาเตะรอบเดียวแล้วขึ้นมาครับจริงๆฉากนี้คายรับเป็นห่วงน้องมากเลยและเมื่อไอซ์ได้ขึ้นรถไฟไปแล้วคายก็ดูอำลากับไอซ์อย่างแบบลึกซึ้งมากเลยครับฉากนี้แล้วไอซ์ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปรับนายนะเว้ยเมื่อพ่อแม่ของฉันกลับมาแปลกลายเป็นปกติอ่ะจากนั้นภาพได้กลับมาที่บนเกาะมาคายได้ทำตุ๊กตาหน้าคล้ายๆไอซ์นะครับน้องชายของเขามาเสนอกับเพื่อนๆแล้วบอกว่าเนี่ยเขาจะใช้ตุ๊กตาตัวเนี้ยหล่อเป็นไอซ์แล้วก็ให้พ่อแม่กัดดินสอตุ๊กตาตัวนี้แทนในระหว่างที่คายกำลังอธิบายแผนการนี้กับเพื่อนๆฟังนะครับก็ได้มีหมาข้างทางคนหนึ่งนะครับเดินมาดมอันนี้ดูเหมือนกับว่ามันจะอยากกินน้องชายของคายเป็นอย่างมากเลยครับแตนก็เลยถามคายไปครับว่าคายไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยนายใช้อะไรทำหรอคายก็เลยตอบว่าคายใช้กระดูกจำนวนหนึ่งจากร้านขายเนื้อมาทำตุ๊กตาตัวนี้ระหว่างที่กันเด็ดสี่จากกรุงเทพของเราคุยกันอยู่นะครับพี่เกอร์เมื่อกี้ก็ลอยมาครับเด็ดพวกนี้ก็แวะทักทายมิสเตอร์เมื่อกี้สักนิดนึงครับแล้วก็กลับไปเข้าเรื่องของพวกนี้ต่อแล้วครับไอ้คายก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายเว้ยเพื่อนๆแต่ดูเหมือนกับว่าเอริทนี่คือไม่อยากจะให้ความร่วมมือกับคายครับเอริทเลยบอกคายไปว่าเฮ้ยฉันไม่อยากฉันไม่ยอมที่จะกลับไปบ้านพ่อแม่นายเด็ดขาดเว้ยพ่อแม่ของนายมันโรคจิตแต่ว่าดูเหมือนกับสแกนก็จะเข้าข้างคายนะครับสแกนบอกกับเอริทไปว่าเอาหน้าถ้าเกิดว่าเป็นน้องชายของนายเราจะช่วยนายเหมือนกันนะเพราะงั้นไม่ก็ไม่ห่วงนะคายแล้วจากนั้นเพื่อนๆก็ไปกันหมดนะครับเหลือแค่เอริทคนเดียวนะครับที่เอริทแสดงออกอย่างมากเลยครับว่าไม่อยากช่วยคายในแผนการนี้ครับจริงๆผมว่าที่เอริทไม่อยากไปช่วยคายในเหตุการณ์นี้เพราะว่าเอริทมันกลัวโดนลุกหลงไปด้วยแล้วแบบสุดท้ายเอริทมันกลัวโดนที่จะโดนกัดดินสอของไกเอนทินนะครับเพราะว่าเอริทมันดูห่วงแทนดินสอของมันเป็นอย่างมากเลยแล้วภาพก็ได้ฉายเห็นไอนะครับที่ตอนนี้เขาได้เดินทางถึงเนบราสกาไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วส่วนวิธีการที่เขามาถึงยังไงครับเดี๋ยวผมมาขึ้นรูปให้ดูครับคือไอมันโดนเตะออกจากรถไฟเลยครับโอ้โหโหดร้ายกับไอมากเลยไอน้องเราจะน่ารักขนาดนี้แต่เมื่อไอเดินทางมาถึงเนบราสกานะครับโลกก็ไม่ได้ใจดีกับไอเสมอไปครับก็ได้มีสองคนนี้ครับเดินมาแล้วก็บอกว่าอุ้ยดูสิมีคนทิ้งถังขยะดีๆสักใบหนึ่งคนนี้ครับคือตอนนี้มันคนมองไอเป็นถังขยะไปซะแล้ว ไอซ์ก็กระโดดโลดเต้นดีใจนะครับเหมือนแกตบี้ที่กำลังกระโดดดีใจเพราะได้อาหารยังไงอย่างนั้นเลยจากนั้นแก๊งสี่จระเข้ของเรานะครับก็ได้มาเยือนบ้านของคายนะครับพร้อมกับ ไอซ์ตัวปลอมและที่สำคัญคือพ่อแม่ของคายนะครับไม่ได้สังเกตถึงความแตกต่างเลยครับระหว่างไอซ์ตัวจริงกับไอซ์ตัวปลอมมีหนำซ้ำนะครับคายนี่คือยันพาดเสียเป็นไอซ์นะครับพร้อมกับขยับตัวไอซ์ด้วยครับโอ้โหเนียนจริงๆเลยฉากนี้แต่แล้วในระหว่างที่พ่อแม่ของไอซ์นะครับกำลังจะเอาตัวไอซ์ไปนะครับก็ได้มีหมาคอยจ้องจะเล่นไอซ์อยู่ครับอยู่ด้านหลังแล้วทันใดนั้นหมาก็ได้เข้ามากระคุบไอซ์นะครับโจมตีจู่โจมไอซ์แบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวและแน่นอนครับเมื่อเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับแก๊งสี่จระเข้ของเราก็ตกใจครับพ่อแม่ของไคล์ก็ตกใจครับตอนนี้คือทุกคนอยู่ในอาการตกใจกันหมดครับไอหมาตัวนี้มันกัดแล้วก็ขยี้ยันหนำใจเลยครับทุกคนกัดจนคอหลุดเลยครับกัดจนคอหลุดไม่พอครับยังลาดเข้าไปกัดที่ถนนต่ออีกตอนนี้ทุกคนยืนอึ้งกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้ามากเลยครับ ถ้าเกิดสังเกตหน้าแต่ละคนคือเวอร์ทุกคนครับยกเว้นหน้าเอริทคนเดียวครับ ดูว้าวซ่าคนเดียวเลยตอนนี้ แต่แน่นอนครับว่าไอซ์คงไม่มีจุดจบแค่นี้ครับ เพราะว่าก็ได้มีรถนะครับขับเข้ามานะครับ แล้วก็ชนทั้งหมาชนทั้งตุ๊กตาที่เป็นตัวไอซ์ตัวปลอมเนี่ยนะครับ แล้วก็ระเบิดอย่างอนาถครับทุกคนปุ้มไปเลย พ่อแม่ของไอซ์นี่คือแบบร้องไห้กันใหญ่เลยครับ โอ้ไม่นะลูกชายของฉันตายไปแล้ว แล้วภาพก็ได้กลับมาที่งานศพของไอซ์นะครับ ตอนนี้ทุกคนดูการเศร้าโศกนะครับ แล้วก็มาที่งานศพของไอซ์นะครับ เราจะเห็นว่าคนที่มางานศพของไอซ์มีแรนดี้ด้วยครับ แต่แล้วนะครับก็ได้มีคนมาเล่นเครื่องดนตรีนะครับที่มีคนเกลียดมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วพยายามหาข้อมูลกันหาไม่เจอ ทุกคนในงานต่างปิดหูแล้วก็เดินหนีกันใหญ่เลยครับตั้งแต่มีคนเล่นดนตรีเครื่องนี้ และในฉากนี้จะได้เห็นนะครับว่าไอซ์เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ สรุปว่าไอซ์มีอายุทั้งหมด สอง ขวบนะครับ แต่แล้วนะครับในงานศพนี้นะครับไคล์ก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะบอกแม่ของเขานะครับว่าจริงๆแล้วไอซ์ไม่ได้ตายไอที่ตายไปเนี่ยมันคือหุ่นตุ๊กตาตัวปลอมนะครับแม่ไคล์ก็ตกใจนิดหน่อยครับแล้วระหว่างที่กันสี่จระเข้ของเรามันกำลังจะเดินออกจากงานศพนะครับเคนนี่ก็เดินลงหลุมไปเองเลยครับเดินลงหลุมยังไม่พอครับก็มีป้ายหลุมศพนะครับหล่นทับเคนนี่ครับแล้วก็คายกับสแกนก็พูดคำพูดวลีเด็ดประจำตัวของพวกเขาครับสแกนก็พูดว่าโอ้พระเจ้าพวกเขาฆ่าเคนนี่คายก็บอกว่าโอ้ยสารเลวอะไรเงี้ยและเมื่อเคนนี่ตายนะครับก็ได้มีแก๊งผู้มาร่วมงานศพนะครับโดยไม่รับเชิญมากมายครับไม่รู้ไอ้แก๊งเมื่อกี้แหละครับที่มางานศพไอซ์นะครับก็ได้มางานนี้เหมือนกันนั้นภาพก็ได้ฉายไปให้เห็นนะครับถึงตอนนี้ที่คายได้พาพ่อแม่ของเขานะครับมาช่วยกันตามหาน้องชายของเขาไอที่เนบราสกานะครับแต่สุดท้ายนะครับครอบครัวของคายนะครับก็ได้เจอไอนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับดูเหมือนกับว่าตอนนี้ไอกำลังทำตัวให้เป็นประโยชน์นะครับด้วยการทำตัวเป็นโต๊ะอาหารครับและแล้วในที่สุดนะครับครอบครัวของคายนะครับก็ได้กลับมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันในที่สุดครับแต่ว่านะครับไม่ว่าไอซ์จะเจอปัญหาอะไรครับชีวิตก็เดินหน้าต่อไปครับไอซ์ก็กลับบ้านไปนะครับแล้วก็กลับไปกัดดินสอของเขานะครับตามเดิมโอ้ไม่นะนี่มันชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงแล้วภาพก็ได้กลับมาที่งานเลี้ยงปาร์ตี้บิสของไอซ์นะครับมีผู้ชมมีผู้คนมากมายนะครับได้มาที่งานเลี้ยงแห่งนี้นะครับในจุดนี้นะครับผมขอเล่าย้อนกลับไปหน่อยครับว่าในตอนที่คายได้กลับมาบ้านนะครับคายได้โดนพ่อแม่ดุนะครับกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปกับน้องชายของเขานะครับคายก็เลยหัวเสียเป็นอย่างมากนะครับที่โดนพ่อแม่ดุนะครับคายก็เลยขึ้นไปแล้วเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวครับก็เลยเดินขึ้นห้องไปนะครับแล้วก็ทำท่าทางง้อคายหลายแบบเลยครับท่านเปิดรูปเก่าๆของคายกับไอซ์ให้คายดูนะครับแต่คายก็อารมณ์ไม่เย็นลงไปเลยครับจนสแตนก็มาเตือนเลยครับว่าเฮ้ยเพื่อนใจเย็นหน่อยนะน้องชายนายนะ และสุดท้ายนะครับไอซ์ก็พยายามน้องง้อคายจนสำเร็จนะครับซึ่งฉากนี้เป็นฉากที่อบอุ่นหัวใจมากเลยครับผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงให้มันเข้าถึงอรรถรสในตอนนี้ให้ได้มากที่สุด จนในท้ายที่สุดนะครับก็ได้ถึงเวลาที่ไอซ์จะต้องขีบสักทีครับโดยหมอคนนี้นะครับจะเป็นคนที่ขีบ ดินสอของไอซ์ท้ายที่สุดครับไอซ์ก็ขีบสักทีครับแต่เมื่อไอซ์ได้เห็นอันที่เข้ามากัดของตัวเองเนี่ยไอซ์ก็กระโดดหนีเลยครับแหมเป็นใครใครก็กลัวก็เอาวันนั้นมาขีบกระจูเลยโอ้ยกลัวกลัวจนน้องไอซ์นะครับที่กลัวถึงขนาดที่ว่าก็รีบวิ่งขึ้นไปหาพี่ชายของเขานะครับคายแล้วก็รีบกอดพี่ชายของเขาครับคายด้วยความที่เป็นพี่ครับคายก็พยายามปกป้องน้องชายของเขาครับด้วยการที่แบบไล่คนที่มากัดขีบดินสอครับไล่ให้มันไปเลยสารเลวมึงออกไปจากน้องชายกูเดี๋ยวนี้นะแต่ว่าแม่ของคายนะครับก็ได้เข้ามาแบบบอกว่าคายใจเย็นก่อนลูกนะครับคายก็ด่าแม่ไปยศนึงครับคายด่าแม่ว่าแม่ไม่เข้าใจพวกผู้ชายของเราหรอกทำไมก็มากัดดินสอของพวกเราด้วยจนสุดท้ายนะครับทั้งแม่แล้วก็คนที่ขีบดินสอครับก็ได้อธิบายนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้กัดดินสอไปทั้งหมดนะจริงๆแล้วแค่กัดส่วนหุ้มปลายแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับผู้ชายอย่างมากเลยในเรื่องความสะอาดอะไรเงี้ยคายไม่ได้ยินงั้นคายก็โอเคมันไม่ได้เป็นอะไรถึงคายต้องกัดดินสอน้องชายของเขานะครับคายก็ยอมให้ไปกัดนะครับและคายกับเพื่อนๆของเขานะครับก็ได้เข้ามาร่วมพิธีการกัดดินสอส่วนหนึ่งออกไปนะครับผมเขาเรียกว่าการขีบแล้วกันเข้าใจง่ายแล้วกันคายกับเพื่อนๆเขาก็นะครับก็ได้เข้ามาร่วมพิธีงานขีบในครั้งนี้ด้วยนะครับและเมื่อคุณหมอนะครับได้ทำการขีบอวัยวะเพศของไอซ์ไปแล้วนะครับเอริทแล้วก็สแกนนะครับต่างล้มไปเลยครับเพราะว่ามันเป็นภาพบาดตาบาดใจจริงๆครับผู้ผู้ชายด้วยกันไม่สามารถทนดูภาพนี้ได้จริงๆผมยังไม่กล้าดูเลยและเมื่อได้ผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดจบลงนะครับคายก็ได้ขอบคุณเพื่อนๆของเขานะครับว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยมันเป็นมากกว่าเพื่อนนะแล้วก็พวกนายเหมือนกับครอบครัวของฉันนะแต่ว่ามียกเว้นคนหนึ่งก็คือเอริทครับคายได้บอกเอริทไปว่ายกเว้นนายคนเดียวเอริทนะไม่ใช่ครอบครัวของฉันเอริทก็เหมือนจะเคืองๆคายครับแล้วเอริทก็บอกคายว่าเออกูก็ไม่ได้อยากเป็นครอบครัวเดียวกับมึงหรอกเว้ยเพราะครอบครัวเดียวกับมึงอะมันพวกกัดดินสอไอ้พวกกัดดินสอเอ้ย โดยในฉากจบนี้เราจะเห็นได้ว่ามิสเกลิสันก็กลับมาสอนตามปกตินะครับเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นและพวกนักเรียนก็กลับมาเรียนตามปกติเหมือนกันทั้งที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ไปงานศพมา บางทีชีวิตก็เหมือนกันนะครับเราอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างเขาอาจจะอยู่ในจุดเดิมในชีวิตมานานแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรไปไหนเลยครับแต่จริงๆแล้วชีวิตเขาอาจจะผ่านอะไรสักอย่างมาที่เราไม่รู้เพราะงั้นเราพยายามอย่าตัดสินคนอื่น ว่าเขาอยู่กับที่แล้วไม่ได้พัฒนาอะไรครับเพราะว่าเขาอาจจะผ่านอะไรสักอย่างมาที่เราไม่รู้ครับ งงไหม <laughs> ก็เอาสั้นๆว่า พยายามอย่าตัดสินคนแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับคลิปนี้ก็ Have a nice day ครับ